ขั้นตอนถ่ายรูปนะคะ เพื่อเราจะได้เอาสรีระร่างกายไปวิเคราะห์ต่อปัญหาที่จะนำไปสู่การรักษาอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ยืนตรงๆนะคะ ยืนสบายๆ ย่ำขา 2-3 ทีเราจะนำรูปนะคะ ไปวิเคราะห์ถึงปัญหากันนะคะ ว่ามีตรงไหนไม่เท่ากันไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ขาสั้นยาวเท่ากันไหมแล้วก็บ่าสองข้างเท่ากันไหมแล้วก็ยืนตัวตรงหรือตัวงอนะคะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
มีการปวดคอครับแล้วก็บ่า เปลือกตา
หมายถึงว่าแถวๆโซนๆตรงนี้ใช่ไหมคะอื่นๆมีไหมคะชาหรือว่ามีอาการแบบว่าสูญเสียความรู้สึก
ใช่ครับใช่ ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะชายิบๆมาปลายมือก็ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วกิจวัตรประจำวันหรือว่างานที่ทำเป็นลักษณะประมาณยังไงคะ
ทำงานออฟฟิศครับเป็นมากตอนช่วงตื่นนอนครับ
ตื่นนอนมากกว่านะคะ
ครับ
แล้วหลังจากเลิกงานมีปวดไหมคะ
หลังออกกำลังกายแล้วก็ช่วงตื่นนอนครับก็มีไปฟิตเนสครับแล้วก็เล่นบาส
หมอนที่นอนเป็นยังไงคะเวลานอน
ปกติชอบนอนหมอนสูงๆครับ
จากการซักประวัตินะคะคือไม่ได้มีการบาดเจ็บแต่ว่ากิจวัตรประจำวันแค่สาเหตุก็คือหมอนเพราะว่าอาการชี้ชัดมากตื่นมาแล้วปวดเลย จะให้คุณตะวันนะคะไหนลองก้มหน้านะคะก้มหน้าสุดๆเลยค่ะอันนี้ตึงมีตึงไหมคะ
ตึงครับ
ตึงบริเวณไหนคะชี้ได้เลยค่ะแถวๆนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเงยคอนะคะเงยคอสุดเลยค่ะ
ประมาณนี้
สุดเลยต่อไปค่ะเอียงคอค่ะ อันนี้ได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะสองข้างอันไหนเจ็บกว่าคะ
ข้างนี้ครับ
ข้างนี้ตึงและเจ็บกว่า
ครับ
โอเคเดี๋ยวต่อไปหันศีรษะนะคะ สุดเลยค่ะได้แค่นี้นะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
โอเคอีกข้างค่ะ มีเจ็บตรงไหนไหมคะ
ประมาณนี้ครับ
เจ็บข้างนี้นะคะเดี๋ยวยกแขนนะคะยกแบบนี้นะคะช้าๆยก สุดเลยค่ะ ตึงตรงไหนไหมคะ
ประมาณนี้
แถวๆนี้นะคะขออีกข้างค่ะ ข้างนี้มีไหมคะ
ประมาณนี้ครับ
ตึงๆแถวๆนี้อย่างเดียวนะคะโอเค